คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
การวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเช่นเคยนะครับ และฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ให้กับสมาชิก วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ เตะเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับ คู่ของอีเก ทอรักชอปพบกับทอสทูเรยาวิกนั่นเองนะครับ ทำไมผมถึงจับคู่นี้นะครับมาเป็น วี ไอ พี เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ขอบคุณกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ กลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสูงแรกนะครับที่รวมตัวกันคัดบอลฟุตบอลในทางสกอร์สูงแรกให้กับสมาชิก วี ไอ พี นะครับ ได้บวกได้มีกำไรกันทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ เพื่อรับทัศนะฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆแบบนี้เอาไว้ลงทุนก่อนใครนั่นเองนะครับ และฝากกันไว้กับอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ท่านใดสนใจอยากลองใช้งานเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยมีทั้งฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรก ฟุตบอลแฮนดิแคป ฟุตบอลสูงเต็มเวลารวมทั้งนะครับเก็บความรู้ของทีมเสือนะครับอยู่ในเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจอยากใช้งานนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กัน เลยนะครับสำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของผมในวันนี้นะครับ ฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นสองครับเตะเวลาตีสองสิบห้านาทีคู่ของอีเกทอรักชอพบกับทอทูเรียบิกนั่นเอง คู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับ ก่อนจะไหลลงนะครับเหลือเพียงสองลูกครึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปนั้นในราคาเปิดเปิดมาให้เสมอทีมเยือนนะครับ ก่อนที่นะครับจะปรับมาให้เจ้าบ้านอย่างอีเกทอรักชอบนั้นเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ปปนะครับในปัจจุบันนะครับ และส่วนราคาพูนะครับของเบียร์สามหกห้านะครับที่ผมจับมาต้องบอกว่าเป็นราคาสวิงนะครับ ในราคาเปิดนั้นนะครับ จ่ายให้เจ้าบ้านอยู่ที่สูง สองจุดหกศูนย์ แล้วก็ราคาเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะสวิงกลับมานะครับ ราคาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุด สามแปด ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นราคาสวิง ซึ่งในตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองเนี่ยบอกว่าราคาสวิงนั้นลุ้นยิงประตูจากทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์นะครับว่าทำไมราคาถึงสวิงกลับมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะครับ ก็มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ผลงาน Head to Head นะครับในการพบกันของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมาเพียงสองครั้งเท่านั้น เป็นทีมเยือนอย่างทอตทูเรียวิกนะครับที่ทำได้ดีกว่า เพราะชนะ เจ้าบ้านอีเกทอรักชอปไปทั้งสองครั้งเลยนะครับ โดยนะครับ ในการพบกันเนี่ยอีเก ทอรักชอปเนี่ยยังยิงประตูทอตทูเรียวิกไม่ได้เลยนะครับในสองครั้งและเสียไปถึงแปดประตูนะครับโดยนะครับ อีเกเนี่ยยิงไม่ได้นะครับแล้วก็เสียให้กับทอตทูเรียวิกเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยไปสองประตูนะครับแล้วก็ไปเสียเพิ่มในครึ่งหลังนะครับถึงหกประตูนะครับ ในการพบกันเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่างทอตทูเรียวิกนั้นที่ทำได้ดีกว่า ต่อไปครับเรามาเริ่มวิเคราะห์นะครับการเล่นนะครับของอีเกทอรักชอปนะครับซึ่งวันนี้ได้เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ อีเก ทอรักชอปเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอศูนย์และก็แพ้สองนะครับยิงได้ทั้งหมดสิบประตูและก็เสียไปถึงสิบสองประตูนะครับโดยมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยสี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้าสาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และนะครับจบสองประตูขึ้นไปสี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบประตูนะครับที่อีเก ทอรักชอปเนี่ยยิงได้เนี่ยก็แบ่งเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยไปห้าประตูและก็ยิงในครึ่งเวลาหลังนั้นห้าประตูเช่นกันนะครับและก็นะครับเสียในครึ่งเวลาแรกไปหกประตูนะครับแล้วก็มาเสียเพิ่มในครึ่งเวลาหลังนะครับหกประตูนะครับเมื่อเช็คจากฟอร์มตรงนี้นะครับต้องบอกว่าอีเกทอรักชอปเนี่ยมีเกมรุกที่ใช้ได้นะครับแต่เกมรับนั้นก็พร้อมที่จะเสียประตูเช่นกัน ต่อไปมาดูฟอร์มของทอตทูเรียวิกกันนะครับซึ่งวันนี้เล่นเป็นทีมเยือนนะครับทอตทูเรียวิก ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะมาห้านัดรวดเลยนะครับ ซึ่งเกมรุกเนี่ย ยิงถึงสิบประตูนะครับและเกมรับเนี่ยเสียไปเพียงสองประตูเท่านั้นนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม จบสูงเต็ม สองจุดห้าสาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไปสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน โดยนะครับสิบประตูนะครับของทอตทูที่ยิงได้เนี่ยแบ่งเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยถึงเจ็ดประตูนะครับและก็ยิงเพิ่มในครึ่งหลังเนี่ยสามประตูนะครับส่วน เกมรับที่เสียไปสองประตูนะครับก็ครึ่งแรกเนี่ยเสียไปเพียงหนึ่งประตูเท่านั้นแล้วก็เสียเพิ่มครึ่งหลังหนึ่งประตูนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของทอตทูเรยาวิกในช่วงหลังนั้นถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เกมรุกนั้นก็ยิงได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเกมรับนั้นอาจจะเสียน้อยไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยถึงเจ็ดประตูเลยทีเดียวส่วนเจ้าบ้านอย่างอีกอร์ทอรักชอปเนี่ยก็ยิงครึ่งแรกได้ถึงห้าประตูนะครับส่วนเกมรับนั้นก็อย่างที่ได้วิเคราะห์ไปก็คือมีเสียอยู่บ้างในครึ่งแรกนะครับเสียไปถึงหกประตูเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อวิเคราะห์จากฟอร์มเมื่อสักครู่นะครับของทั้งสองทีมนะครับและนำมาเปรียบเทียบกับราคาพูนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างอีเกทอรักชอปเนี่ยไม่ได้เป็นต่อนะครับทีมเยือนอย่างทอตทูเรยาวิกเลยนะครับเป็นทีมเยือนนั้นที่ดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับและนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับ เจ้าค่อนข้างที่จะ งงแล้วก็พะวงในเรื่องของ ฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนะครับไม่รู้ว่าจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายต่อดีหรือให้ทีมไหนเป็นฝ่ายรองดีนะครับก็ อีเกทอรักชอปเนี่ยวันนี้ได้เปรียบก็คือการได้เล่นในบ้านเท่านั้นนะครับ และพูนะครับ สองจุดสามแปด ที่ปรับลดลงให้เจ้าบ้านต่อเนี่ยปปเนี่ยก็เป็นราคาพูที่ไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อเลยนะครับและที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับมีการปรับพูเสมอลดลงนะครับอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเจ้านั้นไม่ไม่ทิ้งราคาเสมอนะครับนะก็คู่นี้นะครับราคาสวิงบวกทั้งราคาพูไม่ได้การันตีด้วยโอกาสที่จะเกิดจาก เกิดประตูจากทั้งสองฝั่งนั้นถือว่าเป็นไปได้สูงนะครับคู่นี้นั้นผมมองว่านะครับลุ้นจบ เสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะครับ และเมื่อผมนะครับได้ไปเช็คราคาของ Final Score นะครับในเรื่องของสกอร์ที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับราคาที่จ่ายน้อยสุดก็คือสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับจ่ายอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับถือว่าเป็นราคาที่เป็นโอกาสนะครับเกิดขึ้นได้มากที่สุดนะครับและก็นะครับ เป็นไปตามราคาพูที่มีการปรับพูเสมอนั้นลดลงนะครับ ราคาพูไม่ได้การันตีก็มีโอกาสเกิดประตูได้จากทั้งทั้งสองฝั่งราคาสวิงก็มีโอกาสเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งและทั้งคู่เนี่ยเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับผมมองว่าคู่นี้ ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับตามราคาและสถิติครับ ก็สำหรับฟุตบอลในคู่นี้นะครับก็ มีราคาหนึ่งลูกในครึ่งแรกไม่กดก็สามารถกดเข้าทำกันได้เลยหรือใครจะรอกดที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ให้ตามย้ำครึ่งหลังนะครับตามกดได้เลยนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ